นี่แล้วเราก็มากับเรือลำนี้นะครับ เกาะลิบงนั่นเองนะฮะ
พักดูบุหรี่ไปเลิกเลิกกอง
เหนื่อยแน่ เหนื่อยแน่
หลุดไล่หลุดไล่
เราได้ดูพระอาทิตย์ตกที่แบบสวยงามมากนะ ในแต่ละวันเนี่ยคือฟ้าไม่เหมือนกันเลยนะครับ นั้นเพื่อนมารับบ่ายสามนะครับ ดูมันมาครับ นี่ดูนาฬิกา สี่โมงครับ
เป็นคนตรงเวลาครับ
นี่ครับ ตรงเวลา มึงมาช้านะ นี่บังเอิญมากครับที่ ที่ขับแท็กซี่เป็นคนตรังนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ตรังกันนะครับ สุดยอด ไม่น่าเชื่อความบังเอิญนี้ เราจะไปกันที่สายใต้นะครับ ก็คือขาไปนี่ตอนแรก จะจองตั๋วรถไฟกันแต่ว่าตั๋วเต็มครับ ก็เลยต้องไปรถทัวร์กันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่สายใต้ครับผม มีสมาชิกกี่กี่คนนะสี่คนประมาณสี่คน เดี๋ยวไปเจอพี่ๆกันเลยครับ ว้าถึงแล้ว ถึงแล้วครับสายใต้ถึงถึงสายใต้แล้ว
แล้วครับ
งานเบา ไปวันนี้เดี๋ยวเรานัดกับทีมงานนะครับ ไปที่ เค เอฟ ซี เดี๋ยว ไปดูกัน เค เอฟ ซี อยู่ไหนหิวที่เป่งเลย คือตอนนี้หิวมากนะครับ ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย อ่าและแล้วนะครับ
ดูแอลกอฮอล์เจ็ด
พี่เดียของเราก็มาแล้วนะครับ
โอ้มีโอ้โห
โอ้โห
อย่าให้คุณดีเลย
พกอะไรมาครับเนี่ย
ใหญ่บ้าน
นี่ถ้าลื้อออกมานี่ก็คือ
เนี่ยคือไม่มีอากาศหายใจข้างในผมเป็นระบบสูญญากาศ
อ๋อสุญญากาศ นี่ค่ะนี่สุญญากาศแล้วใช่ไหม
สูญญากาศแล้วคือไม่มีพื้นที่แล้วไม่มีพื้นที่แบบที่จะใส่แม้แต่ปากกาด้ามเดียวก็ ผมไม่สามารถใส่ได้ต่อไป ผมมีของให้พวกคุณด้วยนะ
เฮ้ย
โอ้โห
ผมมีของด้วยอ่ะ
สุดยอดมากพี่ โอ้โหผมชอบมากเลย เต้โอ้โห สวยมาก สวยมาก โอ้โห
โหยอดเลยพี่
ยังเลยสัตว์
อะไรอ่ะ
ดีแคทลอนจะถึงตลาดนัดขอโทษที
นี่ไม่เป็นไรโอ้ยเก็ตล่อนสีด้วย
อ๋อ ครับผม รถจะออกแล้วนะครับ ตอนนี้รถจะออกแล้วนะครับ ไปขึ้นรถกันเถอะครับถือกล้องไม่ไหวแล้ว
อ้าวมองไม่เห็น
ไปไปครับ นะครับ เราขึ้นรถแล้วนะครับ รถนะครับ อยู่หลังสุดนะครับวันนี้ ถึงกี่โมงพี่ถึงกี่โมง ไม่รู้ไม่ได้ตั๋ว ถึงพรุ่งนี้เช้าครับ ว่าจะเป็นยังไงนะพรุ่งนี้เรา จะได้ไปเกาะกันกี่โมงนะครับ
ครับผมขอแนะนำอุปกรณ์อำนวยความสะดวกแล้วก็อุปกรณ์รักษาความปลอดภัยภายในรถคันนี้นะครับ
กัปตัน กับ กัปตันน้ำขับ
สุดยอด
เก้าอี้นะครับสามารถปรับเอนนะครับ โดยยกคันบังคับบริเวณข้างเก้าอี้ของท่านนะครับ ประตูฉุกเฉินนะครับจะอยู่บริเวณด้านท้ายและชั้นล่างนะครับ
เออ
ถังดับเพลิงนะครับจะอยู่บริเวณด้านหน้าและด้านท้ายและชั้นล่างนะครับ
เออ อ่า อ่า
ของทุบกระจกนะครับจะติดอยู่บริเวณเสาข้างรถนะครับ และใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ
อ่า อ่า นี่เราพักรถนะครับผมเราก็พักกินข้าวกันนะครับ เราใช้คูปองครับไปแลกตรงโน้นนะครับ อ่าที่นี่เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่ได้มานานแล้วไม่รู้เลย ปกติเมื่อก่อนมันจะจอดแถวชุมพรอะไรเงี้ย
ซาบูซาบูเฮซาบูซาบูซาบูเฮสงสัยไอ้เหี้ย นึกว่าวางแล้ว
โอ้โหสว่างขนาดนี้อ่านี่ครับเราก็มาถึงที่บขสตรังนะครับ
แต่อันเนี้ยไม่รู้ประวัติ
เราก็เดินออกมาจากตรงนู้นแล้วเราก็มากินข้าวตรงนี้กันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็รอรถอีกประมาณชั่วโมงนะครับไปที่ท่าเรือโอเคครับตอนนี้นะครับเราก็มาขึ้นรถแล้วนะครับมีพี่เขามารับนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันที่ ท่าเรือนะครับเพื่อที่จะต่อไปที่เกาะลิบงกันนะครับอากาศตอนนี้บอกได้เลยว่าร้อนเพราะว่ารถหยุดแต่ถ้ารถวิ่งนี่ก็ไม่ร้อนเดี๋ยวเราจะต่อเรือไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ จากคำบอกเล่านะครับไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่ได้ข่าวว่าวิวสวยมากนะครับทะเลตอนนี้น้ำใสไม่มีฝนตกแต่เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าระหว่างการทำงานนี้จะมีฝนตกหรือเปล่านะอ่านี่เรามาถึงท่าเรือนะครับผมรอต่อเรือนะครับ นี่ครับรอคนมา เยอะๆเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือกันนะเราจะเป็นเรือรวมนะเรือรวมแล้วก็นั่งนั่งต่อไปที่เกาะนะครับไปขึ้นเรือไปขึ้นเรือ
โอเค และนี่ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราทุกคนนะครับที่ได้มาที่เกาะลิบงแห่งนี้นะ โดยการนั่งเรือข้ามฟากไปเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าไม่นานมากก็ถึงแล้วนะครับ นี่เลยวันนี้ก็อากาศดีๆนะครับ แดดเปรี้ยงๆเลยทีเดียว
นี่แล้วเราก็มากับเรือลำนี้นะครับเรามาถึงกันที่ เกาะลิบงนั่นเองนะฮะ
เมื่อเราขึ้นเรือเนี่ยเราก็จะมาขึ้นรถซาเล้งแบบนี้นะครับ อันนี้นี่สามารถเช่าได้ด้วยนะ มันมีแบบเช่าแบบมอเตอร์ไซค์แล้วก็เป็นรถซาเล้งด้วยนะครับ
มีพี่คนขับที่พาเราไป คนเยอะไหมพี่
คนเยอะค่ะเสาร์อาทิตย์
เยอะอ๋อที่คนเยอะ อันนี้เทศกาลด้วยคนจะมาแบบเยอะแค่ไหน
ค่ะถ้าหน้าเทศกาล
สงกรานต์ด้วยวันวันนี้นี่คนเข้าออกเยอะไหม
เยอะค่ะ
เนี่ยไปพี่ไปกี่เที่ยวแล้ววันนี้
อ๋อวันนี้ได้เที่ยวเดียวเพราะว่ารถมันหลายคันค่ะ
อ๋อรถหลายคัน
ก็ระยะทางจากท่าเรือไปที่พักของเราเนี่ยก็ ไกลพอสมควรนะครับ แต่บอกได้เลยว่าบรรยากาศนี่ดีมากๆเลยนะครับ
เป็นเจอร์เล็กน้อยนะ
เป็นยังไงเนี่ยนี่ลองดูเลยครับ
หารถ พี่แพรครับนี่ ลิบงแคมป์นะครับเจอพี่แพรแล้วนะครับตอนนี้
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งตอนนี้
ดูนี่เขายืดแบบตรงเลยคุณ
ลิบงแคมป์นะครับ ดูดีนะเข้ามาผ่านสวนยาง นิดหน่อยมี adventure เล็กๆนี่แล้ว นี่นะครับลิบงแคมป์นะครับตรงนี้ เดินออกมาก็จะมี หาดส่วนตัวทางด้านโน้นนะครับไปเล่นตอนเช้าน่าจะดีเลยนะตรงนี้ฝั่งนี้ก็ดูดี หน้าปูเสือนอนเล่นตรงนี้ครับอ๋อนั่นไงหอคอยชมพยูนเห็นไหมครับนี่นี่นี่ที่เราจะไปวาดรูปกันนะ อันนี้คืออะไรนะฮะสกอต
พักดูบุหรี่ไปเลิกเลิกกองเลิกกอง
เดี๋ยวเพิ่งถึง ใจะเย็นพี่ใจะเย็น
ทีเนี้ยความทีเนี้ยแต่ว่า painter หรือดีไซเนอร์มีหน้าที่ยังไงมีหน้าที่คุมสียังไงเพราะว่าเหมือน
นี่ครับผม
การคนบ้านตัวเองเลยน้องเอ้ย
มาถึงก็มีของกินเลยครับผม โดยพี่ฉัดของเรานะครับ พี่ฉัดนี้เป็นเจ้าของลิบงแคมป์นะครับ
ยินฝากด้วยฝากตัวด้วยนะคะ
ใครมาเที่ยวนะครับมาได้เลยนะครับ search เลยครับที่ลิบงแคมป์ครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ฉัดนะครับ เบอร์ติดต่ออะไรครับพี่
ศูนย์แปดเจ็ดครับสองเจ็ดหกสองศูนย์ศูนย์สามได้ตลอดยี่สิบสี่เลย
เรียบร้อยครับ
เป็นนักวิจัยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เกี่ยวกับอะไรครับ
หมึกดำครับหมึกดำ
หมึกดำ แบบไม่มี
คือหมึกผัดผัดกับน้ำหมึก
หมึก
อ่าหมึกที่ปล่อยสีดำอ่ะต้องมาผัด
โอ้โหรีบกินไม่ให้ถ่ายเลย
เอาเอามาเอามา
เอาใหม่เอาใหม่ นะครับอ่าครับอ่ะ
เอาไข่เจียวบ้าง
มันมันมันอ่ะ
มันมันอ่ะครับโอ้โหเป็นไงบ้างครับ
นึกถึงอันนี้เลย หมึกผัดไข่เค็มอ่ะ คล้ายๆ
อืม
ก็ที่พักของเราก็จะเป็นที่ลิบงแคมป์นะครับเป็นจุดหลักเลยในระหว่างนี้เราก็กำลังพูดถึงรายละเอียดของงานนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไป ดูหน้างานกันในแต่ละจุดนะครับที่เราจะ ทำการ paint กันเนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ดูกันในคลิปนี้แหละ
มันไหลส้มไหลเหลืองไหลไอ้พวกนี้มาอย่างเงี้ยได้
ลองพื้นไปก่อนถ้ามาลองพื้นแล้วมันเป็นสิ่งที่เราต้องการเลยอ่ะ
นี่ครับก็คือเบื้องหลังครับผมอะไรที่พูดไปก็จะอยู่ในนี้นะครับ
อ่าเรียบร้อย
เรียบร้อยว้า
เป็นไงบ้างพี่เดียว
ลงไม่ได้นะ
หลังจากที่มาดูสถานีครับ
เหนื่อยแน่ เหนื่อยแน่ แต่ว่าก็ไม่แน่ ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่ ครับ
ก็จริงๆแล้วกลุ่มเราก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าติดสนุกติดเฮฮาอยู่แล้วนะครับ การทำงานก็จะไม่ค่อยเครียดมากเท่าไหร่ ในระหว่างนี้ก็ต้องไปสำรวจตามพื้นที่นะครับที่เราจะต้องไปทำงานนะ
อ่า
หนึ่งสอง เออพอแล้วพี่ปะ อุ้ยขึมจริงมันแบดบอยวะ เฮ้ยผมนึกว่าถ่ายนายแบบวะเนี่ยดูดิ
ไง ยังเจ๋งไงผมบอกเนี่ย
กล้องดีว่ะ
กล้องดี
ยอดเลย
มันต้องคนมันดี
เฮ้ย ยาววันนี้คุณหมอคุณหมอมาเที่ยวเกาะลิบงยาว
อะไรของมัน
นั่นแหละก็อย่างที่บอกนะครับว่ากลุ่มเราเป็นกลุ่มที่ติดตลกอยู่แล้วนะครับ นี่ก็ชื่นชมธรรมชาติกันไปนะครับในวันแรก เจอน้องปูนะครับปูเสฉวนที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยดูมาแล้วนะครับที่เคยเห็นเนี่ย โคตรใหญ่
นั่นก็ปูเสฉวนนะนั่นนะสองตัวนั้นก็ใช่
น่าจะเยอะเออเดี๋ยวไปด้วยเริ่มเลยครับนี่นิ้วโป้งนะครับ ตัวใหญ่อะ
สวยไหมโอ้โห
โอ้กล้ามเริ่มเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันออกมาแล้ว
เอานี่ตัวนี้
เอาแล้วมี
เดินไหนเหรอ
คนหนี
นี่ครับเช้าวันแรกของเรานะครับ อันนี้ก็คือ ที่พักที่เรานอนเมื่อคืนนะครับ ก็คือลิบงแคมป์เนี่ยนี่ดู บรรยากาศนะครับ ชิลมากเป็นไงเพื่อนนอนหลับสบายไหมครับ
นะครับสบายครับผมผมไม่รู้ว่าคนอื่นนอนสบายหรือเปล่าแต่ผมแบบสบายมาก
ที่พักยังไม่ได้รีวิวนะไอ้ห้องพักเลย วันนี้ก็จะมี น้องๆมาช่วยด้วยนะครับ เป็น น้องๆจาก โรงเรียนที่อยู่บนเกาะเนี่ยแหละเขามาช่วยมาช่วยระบายสีกันนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือเราวาดที่พื้นนะวาดที่พื้นเลย นี่เรากำลังเดินไป ร้านกาแฟนะครับนี่อีกสองวันเราจะไปนอนที่นี่กัน ตรงนี้ครับ เราจะเดินเลียบชายหาดไปนะครับ เราจะใช้วิธีการเดินนะครับ กิน ข้าวเช้ากัน เดินไปเรื่อยๆ
ก็จากที่พักของเราเนี่ยเราสามารถที่จะเดินเลาะไปตามริมหาดได้เลยนะครับ เพื่อที่จะไปตรง หอชมพยูนก็ถือว่าไม่ไกลมากนะครับ สามารถเดินได้นะครับ แต่ก็ช่วงหลังๆเนี่ยเราก็จะมีรถใช้กันนะครับ เพราะว่าเหนื่อย
เอาเอาเหมือนกันนะไก่ย่างน่าจะมีแค่นี้ครับแค่นี้ก็ได้
นี่ครับมื้อเช้าของเรา ไก่
ไก่แดงนะพี่น้อง
ไก่เนี่ยไก่ไก่ย่างครับ ไก่ข้าว นี่ อันนี้ลุงทำอะไรอ่ะ อันนั้นคืออะไรครับลุงอ๋อดุงเหยื่ออ๋อปู
ได้เยอะไหมครับลุงไม่ไม่น้ำมันเสียน้ำเสียใช่ไหมน้ำมันเป็นน้ำหนักดูอวนนี่
ก็ลุงก็บอกว่าน้ำมันเสียนะครับ ก็เลยไม่ค่อยจะได้ปูได้ปลาเท่าไหร่ ช่วงนี้เหมือนกับว่าน้ำมันกำลังลดอยู่เนาะ
นี่นะครับเราก็อยู่ที่หน้างานนะตรงนี้ กำลังจะเตรียมตัวเพื่อจะที่จะ ถ่ายกับสีนะครับ เป็นสปอนเซอร์หลักเลยนะครับ วันนี้นิปปอนเพน แบบเยอะมากเป็นร้อยถังนี่เรามาดูการเตรียมตัวนะครับอุปกรณ์เราครับ เซตนี้นี่คืออันเล็กกระทัดรัดนะครับ ใช้มาอย่างยาวนาน ตอนนี้ก็เริ่มรวนละอันนี้อันเล็กสะดวกมากใส่กระเป๋า ก็ได้สบาย คือใช้งานได้สบายนะครับ นี่แนะนำน้องๆคนไหนที่แบบที่มันแบบคล่องตัวนะครับ มันถือว่าดีนะเนี่ยมือมือสองก็ไม่แพงประมาณห้าหกพัน
ถ้าเป็นอาหารทะเลก็
น้องปลาเต็มเลยครับน้องปลา นี่ครับ นี่เรามีน้องๆมาช่วยครับ หนึ่งสองสาม
สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมเอาฟุตที่เราเอาไปตัดใช้งานเนี่ยมาผสมด้วยนะครับ
พอไม่เห็น
ก็จะ แปลกๆนิดนึง
เอาจนได้
แต่ก็เนี่ยครับอยากให้ดูถึงความ เป็นเบื้องหลังจริงๆนะที่เราได้ไปทำกันตอนนั้นนะ
เก็บไว้
จริงๆงานนี้นี่คือผ่านมาเกือบสามปีแล้วนะครับ
ได้ได้ได้เอา
นี้เราก็ได้ ได้มอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่งนะครับ แล้วก็ กำลังจะไปกินข้าวกันครับผมวันนี้ก็ขับมือเดียวแล้ว แล้วก็ถ่ายไปด้วย โอ้โห โคตรลุ้นไหนเกือบชนเขาแล้วอ่ะ แต่ฝั่งนี้ก็เข่าพี่แพรวไง อุ้ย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  เก็บภาพมันประทับใจนะครับ อ่าเป็นวิถีชีวิตบนเกาะลิบงนะครับ นี่พักเที่ยงครับพักเที่ยงนะครับ นี่เรามีอาหารจานเดียวนะ แล้วก็มีต้มจืดผักกาด เอาไปสดอุ้ยผัดเผ็ดปลาอะไรวะน่ะกระเบนไม่ใช่
มาอนุรักษ์
ปลาอนุรักษ์
เดี๋ยวว่าจะกินกระเบนด้วยนะ
ยังไงแล้วอย่างนี้ได้เลยฮะมันจะเห็นโมเนี่ยเฮีย อันนี้อันนี้อันนี้ถ่ายอ๋อ แล้วถ้าถือถ้าถือสับไปสับมาอย่างนี้ได้ไม่ถ้าเมื่อกี้ถือไปตลอดทางไม่ได้อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ มันจะโดนไหมเนี่ยโดนไหมอ่า
ถือว่าสายมันกด
โอ้
รถเนี่ยรถเนี่ย
แต่เบรกไม่มีนะ
เบรกไม่มีด้วยตรงนี้เขาขึ้นไม่ได้ใช่ปะ
เออเออใช่ใช่ใช่ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ลงก่อน หลุดไล่หลุดไล่ หลุดไล่ เฮ้ยสองคนได้นี่
ได้ได้ได้
อืมแย่ดู มุมก็จะปวดหัวพวกผมอะเออได้แล้วเว้ย โอ้โหโทษครับ หมาตัวหมาตัวจริง
ตัวจริง
ไอ้เหี้ย กองแม่งสั่นงืดกู ตัว
เป้าตรงขวาไหมตรงแล้วขวาสุดๆอ่ะสุดแล้วขวา
ขวา
อ๋อเออว่ะ
โอ้
อ่า ช่วงโค้งหักศอกนะคะ
จริง
เบรกไม่อยู่ครับเบรกไม่อยู่ครับ ขอโทษครับ
จะตกปะ
ไปก่อนเลยครับ
ไปได้หรือเปล่า
ไปได้หรือเปล่าไปได้ไหมครับ เอาแล้วหมอมองดอก ปวดไม้มันได้ว่ะ โอ้โหโอ้โห
ฝากความแซดอะเนาะ
อันนี้ขวาซ้าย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  โอ้โห ระวัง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 นะครับ เบรกไม่อยู่ครับขอโทษครับ
ก็อยู่นี่
มันต้องแบบเหยียบเหยียบตรงนิดนึง
พ่อเมื่อกี้พี่เขาหันมาพูดไม่อยู่
อุ้ย นี่คือแม่งแนบมากเว้ย เนี่ยแนบสัตว์ เป็นมือกูอยู่เงี้ย ดูเนี่ย
น้องเข้าขวา
เนี่ยดูดูความเต็ม เฮ้ยมีสาวทักมาว่ะผมตอบได้ป่ะ เนี่ยหนึ่ง message อะ
สมาธิอยู่เดี๋ยวตกสะพาน
บรรยากาศดีทำไมตึงเครียดจังครับ
อากาศดีทำไมเหงื่อแตก
แขนเกร็งเนี่ย นั่นแหละแข็งแรง
อย่าไปแกล้งค่ะ
อย่างนู้น
โอ้ยซ้ายซ้ายซ้าย ต้องจอดตรงนี้
อ๋อ
หรือว่าเราต้องไปจอดนู่นเลย
เดี๋ยวนะอ่าอ๋อเดี๋ยวพี่เขาลบให้อุ้ย
โคตรโหด
โอ้
ขึ้นไงอ่ะ
แล้วพี่ขึ้นไง
ขึ้นไง
แล้วเราไปนู่นเหรอ
ใช่ใช่เพราะเราไปจอดนู่นเลยไงเราเราไม่นี่แล้ว พี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาช่วยยกรถไหม
เดี๋ยวมาช่วยยกรถพี่แป๊บนึงนะ
โอ้ย มันยังไงกันล่ะครับเนี่ย
ไทยเอาอีกไทยไทยนิดนึง
ขอท่าละท่าเลยขอท่า
ก็หลังจากที่ได้กินข้าวเที่ยงมาเรียบร้อยเนี่ย เราก็จะมาลุยงานกันต่อนะครับโดยมี น้องๆที่อยู่ในเกาะลิบงเนี่ยมาช่วยกันนะครับ นี่ก็ถือเป็นกำลังหลักเลยที่ ทำให้งานเนี่ยเสร็จเร็วขึ้นนะครับเพราะว่าลำพังพวกเราแค่ไม่กี่คนเนี่ย ไม่สามารถที่จะทำได้ เร็วแน่นอน
เวลาเราทำอะไรก็ตามที่มันเกิดของจริงอะค่ะเขาจะเกิดการเรียนรู้แล้วเขาก็รู้สึกชอบด้วยเพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดอยากให้ทำอีกไหมเขาก็อยากจะทำแล้วเราก็ถามว่าถ้าเกิด มีทำเพิ่มเรื่อยๆเนี่ยเราอยากจะมาทำไหมเขาก็อยากจะกลับมาทำ
และนั่นก็คือพี่แพรวของเรานะครับที่เป็นผู้ที่ดูแลโปรเจกต์ในครั้งนี้นะครับที่พาพวกเราทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ที่นี่นะครับในนี้ก็เป็นภาพ timelapse ในวันแรกของเรานะครับ เราได้ดูพระอาทิตย์ตกที่แบบสวยงามมากนะ ในแต่ละวันเนี่ยคือฟ้าไม่เหมือนกันเลยนะครับคือสวยมากจริงๆอันนี้คือสิ่งที่เราได้จากการทำงานกับธรรมชาติแบบนี้นะ
ไม่ ต่อไป อีกนานนาน เธอมันคือความจริง ที่ชีวิตต้องผ่านอีกนานนาน จนวันที่พ้นข้ามผ่าน ความทุกข์ทรมานให้ผ่านไป เหนื่อยเนาะก้มร้องอ่ะ อันนี้คือวันแรกของเรานะครับ
ลืมแล้วที่คุยกันข้างบนอ่ะจำได้บอกว่า
นี่ครับกี่โมงครับ
ร่าง silhouette นะ
ใกล้เลยจะสี่ทุ่มแล้ว นี่นี่เราร่างมาแล้วพรุ่งนี้เสร็จ
ดีมาก
นี่ สุดยอด
เรือเรือพยาบาลมารับผม แม็กมา
เราทำจบสามอันเราจบสาม
มา
กระติกน้ำก็เป็นกระติกน้ำไทยวะ
ท้องฟ้าดูดีวันนี้อากาศดีนะ
เออ นั่นแหละที่หนูหมายถึงอ่ะ
ก็ใช่ไง
ถูกปะล่ะ
ถูก
ทุ่มเกือบสองทุ่มแล้วมั้ง โตครับ
โอ้ชุ่มฉ่ำครับ หนาวแล้วก็เย็น
มันมาก
เต่ากลายเป็นลูกมะพร้าวแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้